จ๊ะเอ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการซากุระโชว์นะคะ วันนี้ก็อยู่กับ พลอยนะคะ วันนี้พลอยก็จะมา นี่เห็นไหมมันมีอะไรเยอะแยะเลย ขนมนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะ คือวันเสาร์วันอาทิตย์พลอยก็อยู่พลอยก็ได้ไปวัดนะคะมา เขาก็เลยแจกขนมกันดูสิ เยอะมากเลยนะคะ เยอะจริงๆเลย ค่ะแล้วนี่ก็คือขนมที่พลอยเพิ่งกินไปเมื่อตะกี้นี่นะคะ มันเป็น ขนมปังรสไส้สังขยา นี่ไง เขาบอกว่า นี่ไงเขาบอกว่าวิธีรับประทานที่จะให้มันอร่อยยิ่งขึ้นนั่นก็คือการที่เอาไปอบค่ะพลอยก็ลองเอาไปอบนะ เพราะว่ามันมีสองห่อไง เป็นไส้ช็อกโกแลต กับใช่กับโอ๊ยไม่พูดอย่างนี้ว่ากับไส้ สังขยานะคะ ช็อกโกแลตก็คือมันอร่อยมากนะ กินจนหมดเลย อร่อยดีอะ ค่ะ แล้วก็เป็นนี่ โดโซะนะคะ เป็นขนม ญี่ปุ่น แล้วก็เอามาขายในเมืองไทยนะคะดูสิ ขายดีเลย ได้อันดับหนึ่งด้วย 5 บาทเอง ห่อใหญ่นะคะ แล้วก็ได้คุณภาพแถม 5 บาทด้วย โอเค แล้วก็ขนมเนี่ยค่ะ เป็นขนมที่พลอยอยากนำเสนอสุดๆเลย นี่มันทอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่มันอร่อยมากเลยนะ กินจนจะหมดแล้วอะ จะมารีวิวทำไมนะคะ รูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบนี้ อร่อยนะ อร่อยมากเลย เสียงมันเป็นกรุบๆดีอะ ให้ 8 กะโหลกนะคะ เพราะว่า ข้อที่หนึ่งก็คือ ห่อมัน เป็นยังไงล่ะ มันรีไซเคิลมันเป็นแบบเนี้ย ไม่ค่อยชอบนะคะ แล้วก็อีกข้อที่2ก็คือ มันแข็งด้วยนะคะ <laughs> มันแข็งด้วย อร่อย ขนมปังไส้สังขยาหรือขนมปังอันนี้นะคะ ก็คือ จะให้7กะโหลกค่ะ ก็คือมัน ไส้สังขยามันเหนียวเกินไปนะคะ แถม ไอ้ขนมปังมันก็นุ่มด้วย แล้วก็ ต้องมาทำต่อกินอีกด้วยนะคะ มันก็ไม่ค่อยจะชอบอะ ส่วนอันนี้ก็คือ ให้9กะโหลกค่ะ ก็คือ มันตั้ง5บาทใช่ไหม แถมห่อก็ดูค่อนข้างจะใหญ่ด้วย แต่ว่าแค่มันมีแค่2ชิ้นน่ะ นะคะ อันต่อมาค่ะ แล้วก็ทุกคนนะคะ เขาไม่ได้แจกขนมอย่างเดียวนะ มีโอวัลตินมาด้วยนะคะ โอวัลตินแบบสำเร็จรูป เท่านี้มั้ง เนี่ยนี่ที่พลอยกินไป คือครั้งแรกนะว่าจะมารีวิวให้ดูด้วยแหละแต่ว่ามันลืมก็เลยกินไปเลย นะคะ มีเท่านี้แหละเยอะดีเหมือนกัน ไปละ บาย นี่ เล็บ ทาเล็บเพื่อนทาเล็บให้อ่ะเมื่อวันพฤหัส เฮ้ยทำไมมันไม่โฟกัสให้เลยอะกล้องอ่ะ มันเป็นกาบเพชรน่ะ ไปละค่ะเพราะว่าที่พลอยไม่หันกล้องมาตรงหน้าตัวเองนะก็ข้อที่หนึ่งก็คือ พลอยยังไม่ได้สระผมอะ นี่นะพลอยเอาเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะเป็นที่รัดผมอะหรือเปล่าเอามานั้นไว้มาคุมไว้อะผมมันตกไม่ได้สระผมด้วยนะคะผมก็ยุ่งกระเชิงเหมือนกับผีกระสือเลย <laughs> เอาละค่ะไปแหละ เมกจะหมดละบาย